สวัสดีค่ะ หลังจากที่เปิดตัว เอ่อ โรงเรือนไปนะคะ เปิดตัวทางเพจนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะได้ฤกษ์ เดี๋ยวจะย้ายต้นไม้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถาง เอ่อ เจ้า Orbifolia ไปนะคะ เปลี่ยนกระถางก็ใช้ไซส์ ห้า แกลลอนนะคะ ท็อปปิ้งด้วยหิน เอ่อ ดินเผานะคะ ดินเผาสีดำ ก็น่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้เนาะ นะคะ ก็จะให้ดูเจ้า Orbifolia นะคะ Orbifolia เนี่ย เขาจะมีนวล มีแว็กซ์นะคะ ที่สวยมากเลยนะ ถ้าใครเห็นใกล้ๆก็จะขาวไปทั้งตัวเลยนะคะ ขาวแม้กระทั่งก้าน อ่า พี่นี่ให้ดูก้านใกล้ๆนะ ก้านยังขาวเลยนะคะ แล้วก็ทรงต้นก็จะเป็นทรงสูง แล้วก็แตกออกไปอย่างนี้นะคะ เอ่อ เป็นยูคาลิปที่ตอนนี้นะพี่นี่ชอบมากนะคะ เพราะว่ามันน่ารักอะ คาดว่าถ้าเอามาตัดทำตัดไปก็จะสวยมากๆนะคะ เพราะว่าใบเขาใหญ่มากๆเลย นี่ดูขนาดของใบเทียบกับมือนะคะ ใบใหญ่มากๆเลย แต่ว่าเขาจะชอบแดดแล้วก็ชอบแห้งๆนิดนึงนะคะ โอ้ นะ แล้วก็เขาจะไม่ชอบฝนนะคะ เพราะว่าฝนจะทำให้ใบหายนะคะ ใบไม่มีนวลนะ ถ้าอยากให้แบบสวยๆ สะอาดๆ ก็หลีกเลี่ยงเรื่องของฝนนะคะ ก็เป็นยูคาลิปที่น่าจับตามองตัวหนึ่งนะคะ สวยมาก เหมือนกับดอกกุหลาบนะคะ ถ้าเอาไปจัดช่อดอกไม้ก็จะสวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือ Orbifolia นะคะ